กรมราชองครักษ์ฝึกจำลองสถานการณ์ถวายความปลอดภัยเกี่ยวกับการรับเสด็จ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 กรมราชองครักษ์ดำเนินการฝึกสาธิตการจำลองสถานการณ์กรณีเกิดภัยในรูปแบบต่างๆ และแนวทางการแก้ไขปัญหาการถวายความปลอดภัย ตามหลักนิยมการปฏิบัติการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ พุทธศักราช 2552 ให้กับส่วนราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบการถวายความปลอดภัยในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 ประจำปี 2557 ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยมีพลโทปุรณิต ปุยมานพ รองผู้อำนวยการสำนักงานรักษาความปลอดภัย พลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด มีการจำลองสถานการณ์ว่าพบวัตถุต้องสงสัย คาดว่าเป็นวัตถุระเบิด โดยมีหน่วยเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 ค่ายพระพุทธยอดฟ้า เข้าเก็บกู้และทำลายด้วยเครื่องยิงแรงดันน้ำสูง พร้อมกันนี้ได้จำลองสถานการณ์ไฟไหม้อาคารสูง มีคนติดอยู่ตามชั้นต่างๆ ซึ่งได้มีการนำเครื่องมือและอุปกรณ์มาช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว จากหน่วยราชการและทหารในพื้นที่ ทั้งนี้การสาธิตการจำลองสถานการณ์ดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สำนักงานจังหวัดราชบุรี กรมการทหารช่าง กองพลพัฒนาที่ 1 ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 2 สุพรรณบุรี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรี โทรศัพท์จังหวัดราชบุรี บริษัท TOT จำกัดมหาชน ประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรี สำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรี กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน 13 มูลนิธิประชานุกูล และมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ ร่วมซ้อมแผนการแสดงจำลองสถานการณ์กรณีที่เกิดภัยในรูปแบบต่างๆในครั้งนี้
มอบหมายให้กับผมพลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีเป็นผู้แทนในการกระทำพิธีเปิดการฝึกและสาธิต การสั่งการใช้กำลังถวายความปลอดภัยของกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัยกองทัพภาคที่ 1 ตามที่กรมราชองครักษ์ได้จัดให้มีการประชุมชี้แจงและทบทวนแนวทางการปฏิบัติการถวายความปลอดภัย กองทัพภาคที่ 1 ได้มอบหมายให้จังหวัดทหารบกราชบุรีเป็นหน่วยรับผิดชอบดำเนินการฝึกและสาธิตทั้งปวงร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดราชบุรีที่เกี่ยวข้องให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างประสานสอดคล้องและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการถวายความปลอดภัย
ครับผมเบาครับผม ก็คือเป็น นะครับ
ได้ลงทางบันไดติดอยู่นะเบื้องต้นนะคะว่ามีผู้บาดเจ็บที่ และทางด้านขวามือประกอบสิ่งหลีกภัยนะครับ และให้เจ้าหน้าที่ประจำรถนั้น ผู้บาดเจ็บและก็ทีมปฐมพยาบาลเพื่อที่จะเตรียมการช่วยเบื้องต้น จะใช้เวลา1คนลงไม่ได้คนนะคะ จะใช้ เวลาประมาณผู้บาดเจ็บขาหักล้มลงมาจาก ส่วนผู้บาดเจ็บนะคะแล้วก็ที่ระบุว่าระดับหกนะคะดีเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มีผู้บาดเจ็บหมดสตินะคะ1รายนะคะปฐมพยาบาลนะคะ
โดยในการประเมิน
นะครับที่ ได้ดำเนินการจัดการดำเนินการสาธิตนะครับและ ฝึกทบทวนทำความเข้าใจ ผมถือว่าเป็นการฝึกทบทวนทำความเข้าใจ
ในวันนี้เป็นการฝึกตามสถานการณ์สมมุติ เพื่อให้หน่วยที่เข้า รับการฝึก ได้มี การฝึก การวางแผนการประสานงานและการแก้ไขปัญหาร่วมกัน
การแถลงข่าวการจัดงานเดินวิ่ง รำลึก 101 ปี สโมสรเสือป่าราชบุรี ประจำปี 2557 เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 14 นาฬิกา นายนิสิต จันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานร่วมแถลงข่าวการจัดงานเดินวิ่ง รำลึก 101 ปี ณ อาคารสโมสรเสือป่าราชบุรี โดยทางมูลนิธิพิพิธภัณฑ์สโมสรเสือป่าราชบุรี ได้ร่วมจัดงานกับศูนย์อนามัยที่ 4 ราชบุรี นำโดยนายบุญช่วยเอื้ออรุณชัย ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ และกรรมการมูลนิธิพิพิธภัณฑ์สโมสรเสือป่าราชบุรี นายชลทิศอุไรฤกษ์กุล ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 4 ราชบุรี และนายณรงค์เทียมเมฆ ผู้ทรงคุณวุฒิของสสส.ได้ร่วมกันแถลงข่าว โดยวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในด้านเสือป่าและลูกเสือ ให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอาคารสโมสรเสือป่า และยังเป็นการพัฒนาสาธารณสุขของจังหวัดราชบุรี อีกทั้งเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เดินวิ่งปั่นตามเส้นทาง พร้อมชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ และยังเป็นการระดมทุนใช้ในการพัฒนาอาคารสโมสร ให้เป็นพิพิธภัณฑ์สโมสรเสือป่าราชบุรีในโอกาสต่อไป ในการเดินวิ่งปั่นจักรยาน จะมีการเริ่มเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง 3 กิโลเมตร จากนั้นมีการวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 10.5 กิโลเมตร และจะมีการปั่นจักรยานเพื่อการรณรงค์ลดการใช้น้ำมัน ใช้ระยะทาง 10.5 กิโลเมตร และ 20 กิโลเมตร ทางคณะผู้จัดงานจึงขอเชิญชวนท่านที่สนใจหรือชื่นชอบการแข่งขัน สมัครได้ที่ศูนย์อนามัยที่ 4 ราชบุรี ซึ่งจะเสียค่าสมัครสำหรับบุคคลทั่วไปในราคา 200 บาท และสำหรับนักเรียนในราคา 150 บาท
101 ปีนะครับ รัชกาลที่ 6 ได้เสด็จสโมสรเสือป่าราชบุรีนะครับ นับเป็นอีกหนึ่งในความภูมิใจของชาวราชบุรี ที่ได้มีโอกาสรับเสด็จองค์พระมหากษัตริย์ที่ท่านได้มาเยือนจังหวัดเรา โดยเฉพาะในวันที่ 20 กันยายน เมื่อปี พ.ศ. 2456 ท่านได้เสด็จมาเยือนที่อาคารหลังนี้ 15 ปีผ่านไป ก็ได้มีโอกาสรับเสด็จนะครับ พระเจ้าอยู่หัวสองพระองค์นะครับ โดยรัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลนะครับ พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นทรงเป็นพระน้องยาโทนะครับ แล้วก็พระราชชนนีศรีสังวาลได้เสด็จมาเยือนอาคารแห่งนี้ ซึ่งนับว่าอาคารแห่งนี้ เป็นประวัติศาสตร์ เป็นตำนานของชาวราชบุรี ที่ได้นะครับรับเสด็จพระมหากษัตริย์ไทยถึง3พระองค์ ซึ่งน้อยมากนะครับที่จะมีอาคารแห่งไหนที่พระมหากษัตริย์ได้เสด็จมาเยือนเพื่อเป็นสีของบ้านของเมืองแห่งนี้นะครับ ในคราวที่องค์พระมหากษัตริย์ทั้ง3พระองค์เสด็จเยือนเนี่ย จึงนับว่าเป็นสิ่งสำคัญกับชาวราชบุรี
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรม โครงการคืนความสุขและเสริมสร้างความมั่นคงระดับหมู่บ้านประจำปี 2557 เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาที่ผ่านมา พันเอกอิทนาเสลานนท์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดี พร้อมกล่าวเปิดโครงการคืนความสุขและเสริมสร้างความมั่นคงระดับหมู่บ้าน ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเขางู ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยโครงการจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19-31 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินกอง พนักงาน ลูกจ้าง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมาย ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีนโยบายปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย เพื่อเสริมสร้างให้เกิดความรัก ความสามัคคี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ด้วยการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจและสร้างจิตสำนึกด้านความมั่นคง ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ยุติความรุนแรง ลดความขัดแย้ง นำความสงบสุขมาสู่ประชาชน โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอีก คือในวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 จะจัดกิจกรรมณอาคารอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลบางแพ ตำบลบางแพ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ในวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 จะจัดกิจกรรมณลาน SML หมู่ที่ 9 บ้านตาเรียง ตำบลบางแพ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี และในวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 จะจัดกิจกรรมณลานอเนกประสงค์บ้านหัวเกาะ หมู่ที่ 10 ตำบลโพหัก อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี
พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัย ที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกร ขอให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา
ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองและทางความคิดของคนในชาติ มีการปลุกระดมบิดเบือนข่าวสาร ส่งผลให้เกิดความแตกแยก ในระดับหมู่ของประชาชน ขาดความปรองดองสมานฉันท์ทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันอย่างหวาดระแวง ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หน่วยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี ในฐานะหน่วยงานด้านความมั่นคง เสริมสร้างความมั่นคงในระดับหมู่บ้าน ความมีจิตสำนึกในหน้าที่พลเมืองที่ดี พร้อมจะมีส่วนร่วมในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันชาติต่อความมั่นคงของชาติในทุกโอกาส และเพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงได้จัดให้มี พิธีถวายราชสดุดีต่างๆ
กับพี่น้องของหมู่ที่1นะครับก็คือต้องขอบคุณพวกเรานะครับที่สละเวลามาร่วมกิจกรรมของทางจังหวัดที่จัดขึ้นโดยกรมนนะครับ ประเด็นที่2คือต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขางูนะครับท่านนายก สมบูรณ์ไวยคกุลนะครับกิจกรรมทุกอย่างในจังหวัดช่วงที่ผ่านมาปี2ปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจังหวัดอำเภอมีกิจกรรมอะไรขอความร่วมมือมาได้รับความร่วมมือทุกอย่างนะครับ
ผิด ผิดทางชั่ว บาปต้องกลัว บุญต้องใกล้ ใจต้องกล้า เด็กวันนี้สร้างความดี มีศรัทธา ก้าวเดินหน้าสู่จุดหมายให้มั่นคง
มีเส้นทางที่มั่นคงทรงชี้ให้ กี่ขวบปีกี่แผนงานหนักปานใด กี่ดวงใจกี่ความรัก เทิดภักดี
บริษัทไทยโคโคนัทจำกัด จัดกิจกรรม บริจาคโลหิต โครงการบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ประจำปี 2557 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมา ณ บริษัทไทยโคโคนัทจำกัด นายเสรีบัวหลวง ผู้จัดการฝ่ายบุคคล บริษัทไทยโคโคนัทจำกัด โดยทางบริษัทได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2557 ทางบริษัทไทยโคโคนัทจำกัด ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี และโรงพยาบาลราชบุรี ได้จัดส่งรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่พร้อมเจ้าหน้าที่มาให้บริการรับบริจาคโลหิตของพนักงานในครั้งนี้ ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่าทางสภากาชาดไทยกำลังขาดแคลนโลหิตเป็นจำนวนมาก เนื่องจากผู้ป่วยที่เข้ารับการผ่าตัดจากอุบัติเหตุต่างๆเพิ่มขึ้น ทางบริษัทไทยโคโคนัทจำกัดจึงได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ขึ้น
ฝ่ายบุคคลบริษัทไทยโคนัทจำกัดนะครับ ได้ จัดโครงการบริจาคโลหิตนี้นะครับ เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ในปี 2557 นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในวันแม่แห่งชาตินะครับ แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ กับในส่วนของพนักงาน แล้วก็ชุมชนแถวกลางนานะครับ ให้มาร่วมบริจาคนะครับ อย่างสมัครใจนะครับ ณ บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับ จึงขอเปิดโครงการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ครับ
ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 ราชันมังกร พบ วัวชนแดนใต้ เมื่อวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2557 เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี เป็นเกมการแข่งขันฟุตบอลในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 โดยเป็นการพบกันระหว่างราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล FC ทีมอันดับ 5 ของตารางคะแนนมี 48 แต้ม จากการลงเล่น 31 นัด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ด ทีมอันดับ 17 ของตารางคะแนนที่มี 28 แต้ม จากการลงสนาม 31 เกม โดยเกมนี้ทั้งสองทีมขนผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนาม เริ่มครึ่งแรกเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่ครองเกมได้ดีกว่า แต่จังหวะลุ้นประตูกลับเป็นทางฝั่งทีมเยือน สงขลายูไนเต็ด ที่มาได้ลุ้นก่อนจากจังหวะฟรีคิกชัยรัตน์ หมัดสิริ ปั่นด้วยขวาบอลทำท่าว่าจะเสียบเสาแรก แต่อุกิจวงมีมายังปัดทิ้งไปได้ทัน นาทีที่ 15 โอกาสยังเป็นของสงขลายูไนเต็ด จากจังหวะฟรีคิกระยะประมาณ 23 หลา เยื้องมาทางฝั่งซ้าย คราวนี้เป็นทางไฟซอน ซาเยเต้ รับหน้าที่ปั่นบอลโค้งข้ามกำแพง แต่ไปชนคานอย่างจัง นาทีที่ 20 เจ้าถิ่นราชบุรีมีลุ้นบ้าง จากจังหวะยิงไกลนอกกรอบของเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ยิงด้วยซ้ายบอลโค้งเกือบมุดใต้คาน แต่นินูรุดดิน นิเดหะ ยังปัดทิ้งไปได้ทัน นาทีที่ 23 ศิลาศรีกำปัง ได้จังหวะเปิดบอลทางกราบขวา บอลไปถึงเสาสอง เข้าหัวดักลาสกาดาโซ โคกแต่หลุดกรอบไปนิดเดียว เวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูกันได้ จบครึ่งแรก ราชบุรีมิตรผลยังเสมอกับสงขลายูไนเต็ด0-0 กลับมาลุยกันต่อในครึ่งหลัง พร้อมฝนที่ตกลงมาอย่างหนาเม็ด ทำให้ทั้งสองทีมเล่นบอลกับพื้นลำบาก แต่ในนาทีที่ 61 เจ้าบ้านมีโอกาสลุ้นอีกครั้ง เมื่อฮวนเกียโลเปิดเตะมุมบอลมาเข้าหัวเกงกีนางาสโตะ มงเปลี่ยนทิศทาง แต่นินูรุดดินนิเดหะนายด่านทีมเยือนยังไม่พลาด นาทีที่ 70 แฟนบอลเจ้าบ้านได้เฮกันลั่นสนาม เมื่อทีมมาได้ประตูออกนำฮวนเกโลลากบอลทางฝั่งซ้าย ก่อนเปิดไปหน้าประตูและเป็นทางด้านภูวดลสุวรรณชาติ ตัวสำรองที่เพิ่งถูกส่งลงมา มงเข้าประตูไป ราชบุรีมิตรผล FC ออกนำสงขลายูไนเต็ด1-0 เกมหลังจากนั้นทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันอย่างสนุก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ ทำให้จบเกม ราชบุรีมิตรผล FC เปิดบ้านชนะสงขลายูไนเต็ด1-0
ก็เป็น สถานการณ์ที่ลำบากนะครับ เพราะว่า เกมที่แล้วเราแพ้มาใช่ไหมเกมนี้เราก็แพ้2นัดติดเราแพ้เราเสียประตูช่วงท้ายเกมตลอดเลย เกมที่แล้วเราเสีย ช่วงนาทีทดเวลาบาดเจ็บแล้วมั้งฮะแล้วครั้งนี้อีกเขาคิดว่านักเตะทุกคนเนี่ยสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีขึ้นนะครับ แต่ประเด็นคือไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับ เป็นอะไรที่หนักอยู่แล้วนะฮะเจอกับราชบุรีซึ่งเป็นทีมที่อยู่ ข้างบนเหนือกว่านะครับเขาบอกว่าหลังจากนี้เราก็ต้องให้นักเตะพักนะครับ แล้วก็กลับมาว่ากันใหม่ หลังจากเปิดนะฮะ
ก็ทำไปได้ตามเป้าหมายนะครับ ถึงแม้จะเป็นเกมที่อึดอัดมากๆนะครับ ยอมรับเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากหนึ่งเกมของฤดูกาลนะครับ เพราะว่าสงขลา มาค่อนข้างจะเล่นเกมรับค่อนข้าง มากเลยนะครับวันนี้เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราได้บุกขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีอย่างน้อย 7 คน 8 คนนะครับตลอดเวลาทำให้ เจาะ สงขลาได้ยากลำบากมากๆนะครับ แต่เราก็อดทนนะครับพยายาม ทำแล้วทำเล่านะครับแล้วจนมาสำเร็จในนาทีที่ในช่วงท้ายๆแล้วน่าจะประมาณนาที 70 นะครับ ก็ ถือว่าเราทำสำเร็จตามเป้าหมายนะครับ
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง www.hcbb.co.th หรือ www.facebook.com/hctvchange สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ 032-310-262 หรือ 081-568-1248